เอาหวัดดีพี่น้อง เอา ช่วงนี้ก็การสู้รบหรือว่าการปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรก็ได้ยุติลงไปแล้วพี่น้องเนาะ ตามข้อตกลงกันพี่น้อง แต่ก็ยังไว้วางใจบ่ได้เด้อพี่น้องเด้อ ยังไว้วางใจบ่ได้นะ โดยเฉพาะพี่น้องที่มีบ้านมีเฮือนอยู่ติดกับชายแดนพี่น้องเนาะ เพื่อความมั่นใจ เพื่อความปลอดภัยของเฮาพี่น้องเนาะ ให้รอทางการเพิ่นประกาศซะก่อนพี่น้องเนาะ จั่งค่อยเข้ามาอยู่ จั่งค่อยเข้ามาเนาะ ให้มันปลอดภัย 100% ก่อนพี่น้องนะ หลังจากเหตุการณ์ปะทะกันจบลงพี่น้องนะ มันก็เฮ็ดให้สายตาชาวโลกนะมองประเทศไทยเปลี่ยนไปเลยพี่น้อง <laughs> นะ ตามที่ผมไปเบิ่งในคอมเมนต์ของคนต่างชาติหลายๆ หม่องเนาะพี่น้องเนาะ แปลจากว่าเป็นไทยแล้วพี่น้อง เฮ้ย แต่ก่อนน่ะสายตาเขามองประเทศไทย เขาบอก ประเทศไทยนี่คือแหล่งเก็บขยะอาวุธสมัยยุคสงครามเย็น เขาบอกนะ ในสายตาชาวโลก แต่หลังจากเขาได้เห็นภาพตามวิดีโอตามสื่อต่างๆ ที่เหตุการณ์ปะทะกันระหว่างไทยกับเขมรน่ะ เฮ็ดให้ต่างชาติน่ะถึงกับร้องว้าวพี่น้องนะ บ่น่าเชื่อ <laughs> บ่น่าเชื่อว่าประเทศไทยจะมีอาวุธยุทโธปกรณ์ที่ทันสมัยนะ คือถ้าเหตุการณ์ครั้งนี้บ่เกิดขึ้น เขาก็ยังสิมอง ต่างชาติยังสิมองประเทศไทยเป็นแหล่งเก็บขยะเศษซากสมัยยุคสงครามเย็นอยู่คือเก่าพี่น้องนะ แต่หลังจากนี้แล้ว เปลี่ยนไปแล้วพี่น้อง สายตาชาวโลกที่มองไทยพี่น้องนะ คือเหตุการณ์ครั้งนี้มันเฮ็ดให้เห็นหลายๆ อย่างพี่น้องนะ บางประเทศเขายังบอกเลยว่า แม้แต่แถวยุโรปยังบ่มีคือไทยเลยก็มีนะ โดยเฉพาะมันที่มันพิเศษที่สุดก็คือ หัวสมองของคนไทยพี่น้องนะ ทั่วโลกเขายอมรับเลยพี่น้องนะ ผลิตอาวุธขึ้นมาใช้เองได้นะ บ่ว่าจะเป็นปืนใหญ่ บ่ว่าจะเป็นลูกกระสุน บ่ว่าจะเป็นโดรน หรือว่าจะเป็นอาวุธหลายๆ อย่างพี่น้อง <laughs> นะ ทั่วโลกทึ่งเลยพี่น้อง ทั่วโลกทึ่งเลย <laughs> ทั่วโลกเนี่ยบอกว่าทึ่งเลย เห็นการปะทะกันครั้งนี้นะ ทั่วโลกบอกว่าทึ่งเลยนะ บอกว่าทึ่ง ทึ่งหลายนะ แล้วก็มองประเทศไทยนี่เปลี่ยนไปเลยนะ <laughs> บ่แม่นสถานที่เก็บเศษซากขยะ แต่มันกลายเป็นประเทศที่น่าเกรงในแถวเอเชียพี่น้อง <laughs> นะ เป็นน่าเกรงขามในแถวเอเชีย เพราะว่ามีอาวุธยุทโธปกรณ์ไว้ถ้าป้องกันประเทศเจ้าของที่ทันสมัย แล้วก็ผลิตได้เอง แล้วสิ่งที่ทั่วโลกทึ่งหลายก็คือทึ่งหัวสมองคนไทยพี่น้องนะ ที่สามารถนำเอา กริพเพนพี่น้อง เครื่องบินนะ เครื่องบินรบนะ คือปกติแล้วเครื่องบินกริพเพนเนี่ย เขาที่หน้าที่หลักของเขาคือลาดตระเวนพี่น้อง ลาดตระเวนแล้วก็ฝึกการบิน ฝึกหัดการซ้อมรบนะ บ่มีประเทศใดที่นำเอากริพเพนมาติดหัวรบ ออกสู่สนามรบจริงพี่น้อง <laughs> มีประเทศไทยนี่แหละพี่น้องนะ ประเทศไทยนี่ดัดแปลงออกมา หัวคนไทยพี่น้อง ดัดแปลงออกมาติดหัวรบ ออกสู่สนามรบจริง เป็นครั้งแรกของโลกของกริพเพนนะ แม้แต่ประเทศที่สวีเดนที่เขาผลิตเขายังบ่เชื่อ <laughs> นะ แล้วก็ประเทศเขมรก็ถือว่าเป็นประเทศที่โชคดี <laughs> เป็นประเทศแรกที่โชคดีที่สุดเลยนะ ได้เปิดบริสุทธิ์ <laughs> ได้เปิดบริสุทธิ์จากหัวรบจากกริพเพนนะ ถึงกับ <laughs> ง่อมกันเลยพี่น้องนะ ถึงกับง่อมกันเลย นี่แหละพี่น้อง นี่คือหัวมันสมองของคนไทยนะ มันสมองของคนไทยพี่น้องนะ เฮ็ดให้ทั่วโลกมองเปลี่ยนไปเลยพี่น้อง มองเปลี่ยนไปเลย ขยาดไปเลยนะเว้ย <laughs> คันสิมาต่อกรกับคนไทยเนี่ยนะ อันนี้แค่กองทัพบกนะพี่น้อง <laughs> ถ้าได้ไปเห็นประสิทธิภาพของกองทัพเรือนี่ โอ้ย นะ ก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะ การปะทะมันก็บ่ได้มากมาย กองทัพเรือเพิ่นก็บ่ได้แสดงศักยภาพหรือแสนยานุภาพมากมาย มันก็เลยบ่ได้เห็นออกมาหลายพี่น้อง ส่วนหลายที่เป็นแนวรบทางด้านอีสานใต้นะ แต่ส่ำนั้นเขาก็ทึ่งแล้วพี่น้อง ทั่วโลกเขาก็ทึ่งแล้ว <laughs> นะ พี่น้องสิสังเกตเบิ่งบ่ เวลา F-16 ออกบิน ออกรบ ออกไปหย่อนไข่น่ะ ส่วนหลายแล้วสิมีกริพเพนออกไปนำ เป็นหยังพี่น้องว่า เพราะว่ากริพเพนนี่อาวุธเขาบ่ได้หนักพี่น้อง ก็เป็นมวยก็มวยหมัดบ่หนัก แต่ F-16 นี่เป็นมวยหมัดหนัก แล้วเครื่องบินทั้งสองชนิดมันสามารถลิงก์หากันได้พี่น้อง ลิงก์ข้อมูลหากันได้ แล้วมันสมองกริพเพนน่ะมันเร็วกว่า มันสมองมันดีกว่าพี่น้อง มันทันสมัยกว่า มันสามารถชี้เป้าได้แม่นยำกว่านะ พอชี้เป้าแล้วก็ลิงก์บอก F-16 F-16 ยิงหย่อนลงไปเลย บ่มีพลาด แม้แต่ 2 เซนติเมตรเขาบอกบ่มีพลาด <laughs> นะ มันบ่ได้สะเปะสะปะคือจั่ง บ่สะเปะสะปะคือเขมรนะ โอ้ เฮาไปเห็นในสนามรบตามคลิปตามข่าวต่างๆ แล้วพี่น้อง มันห่างไกลกันหลายพี่น้อง มันห่างไกลกันหลาย ห่างกันคนละชั้นเลยนะกับเขมร เขมรยังใช้ปืนกลจานสมัยพู้น โอ้ย หนังในหนัง มันในหนังกับ <laughs> นะ มันห่างกัน อาวุธยุทโธปกรณ์การใช้ในสนามรบนะ ทหารไทยใส่เสื้อเกราะ <laughs> ทหารเขมรใส่เสื้อยันต์สีแดง <laughs> ไผไปพากันบอกเอาเสื้อยันต์แดงมาใส่ แม่นบ่ เว้ย ซ้ำชี้เป้าให้เขาเท่านั้นน่ะ สูญเสียบ่แม่นน้อยๆ พี่น้องนะ จั่งใดเฮาก็บ่ไปประณามพี่น้องเนาะ เพราะว่าทหารเขมร เขาก็มารบเพื่อชาติเขาคือกัน ทหารเฮาก็รบเพื่อชาติคือกันพี่น้องเนาะ จั่งใดจั่งใดก็ ทหารก็คือวีรบุรุษที่ตายในสงครามก็เป็นวีรบุรุษคือกันพี่น้องเนาะ เฮาสิบ่ไปเหยียบย่ำกันนะ ถึงแม้ว่าพวกเฮาสิเป็นคู่ขัดแย้งกันพี่น้อง เพราะต่างคนต่างก็ทำหน้าที่ของเจ้าของนะ ที่เฮามาออกมาเว้าก็คือว่ามันห่างกันโพดพี่น้อง มันห่างกัน มวยคนละเบอร์ มวยคนละเบอร์นะ มวยคนละเบอร์ มวยคนละชั้น ทหารไทยมารบตามหน้าที่ เฮ็ดตามหน้าที่เพื่อที่รักษาดินแดนของเจ้าของ แต่ทหารเขมรมารบ บางคนก็ถืกบังคับมา บางคนก็มาด้วยความคลั่งชาติ มาด้วยชาตินิยม ความคลั่งชาติ ซึ่งมันต่าง พอเข้าสนามรบแล้วมันกับความเป็นจริงแล้วมันต่างกันหลายนะ โดยเฉพาะ <laughs> ติดคอนเทนต์พี่น้อง ที่สำคัญ <laughs> ทหารเขมรน่ะติดคอนเทนต์นะ คนไทยนี่ก็หัวจังไรพี่น้องนะ เวลาเขมรไลฟ์สดออกมาเนี่ย คนไทยจะเข้าไปแท็กทันทีเลยนะ โอ้ ผมชอบพี่มากเลย ผมติดตามพี่มาตลอดเลยพี่ พี่คือฮีโร่ของผมเลยนะ เวลาพี่ตั้งปืนใหญ่ตรงไหนตรงไหน ช่วยไลฟ์สดให้ผมดูด้วย ผมอยากจะเห็น เขมรเพิ่นก็หลงกลพี่น้อง <laughs> หลงกลคนไทย เพิ่นว่าเพิ่นมีเอฟซีเป็นคนไทยหลาย อยากแสดงศักยภาพให้คนไทยเขาเห็นพี่น้อง ว่าเพิ่นไปตั้งปืนใหญ่ยิงแบบใดแบบใด เพิ่นยังเป็นฮีโร่ <laughs> ผลสุดท้ายก็ถืกไข่เขา M16 หย่อนใส่ <laughs> โอ้ยนะ นี่แหละพี่น้องนะ เทคโนโลยีหรือว่ามันสมองมันต่างกันพี่น้อง เทคโนโลยีมันสมองมันต่างกันหลาย แต่ปานนั้นกับประเทศไทยเฮาก็สูญเสียอยู่บ่น้อยนายนะพี่น้องเนาะ เฮาก็ขอแสดงความเสียใจพี่น้อง แสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งพี่น้อง มันบ่อยากให้ผู้ใดมันเกิดดอกนะ แต่ว่าเฮามีเพื่อนบ้านแบบนี้แม่นบ่ล่ะ ก็เฮ็ดจั่งใดล่ะพี่น้อง มันต้องทำใจนะ เฮาย้ายที่ดินเฮาหนีบ่ได้เนาะ ย้ายแผ่นดินหนีจากกันบ่ได้ นอกจากเฮาสิป้องกันเนาะพี่น้อง แม่นบ่ แต่มันจบเหตุการณ์ครั้งนี้แล้ว อยากให้ล้อมฮั้วนะพี่น้องนะ แม่นบ่ ล้อมฮั้วเลย ตลอดแนวไปเลยนะ คนไทยเฮ็ดได้พี่น้อง งบประมาณไทยมีหลาย เฮ็ดได้เลยนะ ล้อมฮั้วไปเลยนะ เอาข้อนี้แหละขึ้นมาอ้างนะ นี่แหละข้อขัดแย้งกันนี่แหละนะ เพื่อลูกเพื่อหลานเฮามันสิบ่ได้มีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกนะ เฮาบ่ฮู้อีกว่า 10 ปี 20 ปีข้างหน้าแล้วมันสิเป็นอีกแบบใดนะ อันนี้ก็ห่างมาแค่ 10 กว่าปีพี่น้อง มันก็ยังมีเหตุการณ์ขึ้นมาซ้ำรอยอีก เห็นบ่ มันบ่จบพี่น้องนะ ปี 54 นี่ก็ปีหกเท่าไหร่เนี่ย 68 เนี่ย 10 กว่าปีพี่น้อง เหตุการณ์ปะทะมันก็ยังมีอีกพี่น้อง เห็นบ่ แต่ครั้งนี้นะมันต่างกับครั้งเก่าหลาย <laughs> เพราะว่าอาวุธยุทโธปกรณ์นะของประเทศไทยมันทันสมัยนะ ความสูญเสียมันก็เลยมีหลาย เขมรยังรบแบบเดิมๆ ของเขาอยู่นะ หน่วยพิทักษ์ของฮุนเซนก็ออกมาโชว์ แป๊บเดียวก็ <laughs> เป็นบาร์บีคิวเต็มเลย เห็นบ่ <laughs> นะ มันถนัดในเมือง นะ ที่เฮาสังเกตเห็นบ่ องครักษ์พิทักษ์ฮุนเซนน่ะมีแต่อาวุธที่ทันสมัย แต่ทหารชาวบ้านธรรมดาที่อยู่แนวหน้าน่ะ เบิ่งดู เบิ่งอาวุธเขา มันต่างกันบ่พี่น้อง นะ ท่านผู้นำมีเครื่องบินเจ็ตขี่ แต่เครื่องบินรบบ่มีจักคันนะ คนเขมรน่ะพอหูตาสว่างได้แล้วนะ อีหลี พอสิหูตาสว่างได้แล้วนะ หมู่เจ้าสิไปยอมพลีกายพลีชีพถวายฮุนเซนเฮ็ดหยัง ให้ฮุนเซนได้ โอ้ย นะ ฮุนเซนนี่ส่งลูกชาวบ้านขึ้นมา ส่งลูกชาวบ้านขึ้นมาล้มมาตุย เพื่อที่สร้างให้ลูกชายเจ้าของนั้นเป็นวีรบุรุษ วีรบุรุษ มันคุ้มบ่ล่ะ หมู่เจ้าว่ามันคุ้มกันบ่ หมู่เจ้ามาแลกน่ะ หมู่เจ้ามาแลกน่ะ มันคุ้มกันบ่ นะ ผมว่ามันหูตาสว่างได้แล้วนะ มันบ่แม่นความขัดแย้งกันดอก ระหว่างประชาชนกับประชาชน บ่อยากให้ทะเลาะเบาะแว้งกัน บ่อยากให้เติมเชื้อไฟเข้าไปหลายปานนี้ นะ ให้มันจบๆ ไป ให้สามัคคีกันทำมาหากิน อยู่นำกันม่อๆ แม่ๆ นะ บ่แม่นเอะอะหยังสิมาวางตะกลางตะกลาง แล้วก็ส่งดาวยั่วขึ้นมาเต้นอยู่เตาะแถวปราสาท <laughs> ตำรวจเขาก็สไนเปอร์ส่องเอาเมียบแก่อยู่หมู่นั่น นี่นะ นี่ล่ะ มันรู้ทั้งรู้ว่าเจ้าของบ่พร้อม รู้ทั้งรู้ว่าบ่พร้อมนะ แต่ก็เป็นบ้าคลั่งชาติ บ้าคลั่งชาติ <laughs> บ้าคลั่งชาติ บ้าผายัน <laughs> บ้าคลั่งชาติ บ้าผายัน โอ้ย แล้วผมไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งพี่น้องนะ ที่ท่านได้นำเอาทหารทั้งเขมรพุ้นล่ะ ผู้สูญเสียพุ้นล่ะ ไปมอบให้กับครอบครัว โอ้ย จะมันอนาถาครับพี่น้องเอ้ย เงินก็ได้บ่พอ 1,000 บาทพี่น้อง <laughs> นะ โอ้ย นะ โอ้ เจ้าสิมายอมนั่นเฮ็ดหยัง แม่นบ่ พอสิคิดได้แล้วนะ คิดได้แล้วนะ คิดได้แล้วนะ เอ้า <laughs> ก็หลังจากนี้ต่อไปพี่น้องนะ ก็เชื่อว่าแถวเอเชียแถวนี้สิ คือสิขยาดไทยหลายอยู่พี่น้อง มองไทยนี่สิมองเป็น โอ้ย <laughs> มองไทยนี่เป็นเสือตัวหนึ่งล่ะพี่น้องตอนนี้นะ มองไทยนี่เป็นเสือตัวหนึ่งเลยตอนนี้นะ <laughs> มันบ่แม่นหมาคือเก่าแล้วนะ บ่แม่นสิคิดขึ้นมาเหยียบมาย่ำได้ โดยเฉพาะอาวุธยุทโธปกรณ์ป้องกันประเทศพี่น้องนะ ว่าแม่นประเทศไทยนี่ก็บ่แพ้ชาติใดในโลกแล้วพี่น้องนะ โดยเฉพาะมันสมองของวัยรุ่นนักเรียนไทย อันนี้ท่านต้องยอมรับพี่น้องนะ พัฒนาหลายพี่น้อง พัฒนาชนิดก้าวกระโดดเลยนะ พัฒนาชนิดก้าวกระโดดเลยนะ แล้วหลังจากนี้ต่อไปพี่น้อง หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้ผ่านไปแล้ว อีก 10 ปีข้างหน้า ไทยสิบ่อยู่ส่ำนี้พี่น้อง อีหลีนะ ประเทศไทยสิบ่อยู่ส่ำนี้ อาวุธยุทโธปกรณ์ด้านการป้องกันประเทศเจ้าของนะ โดยการพัฒนาจากฝีมือคนไทยนี่แหละพี่น้องนะ พี่น้องจั่งตะคอยเบิ่งเด้อ คันว่าเชื่อผมนะ มาไปโลดอีก 10 ปีข้างหน้านะ อาวุธยุทโธปกรณ์จากฝีมือคนไทยเนี่ย มันจะบ่แพ้ชาติใดในโลกล่ะ <laughs> เอาพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขนะพี่น้องเด้อนะ ก่อนอื่นเราก็ขอ แสดงความเสียใจกับทหารกล้าทุกนายเนาะ ก็ขอให้ดวงวิญญาณของท่านไปสู่สวรรค์พี่น้องนะ ท่านขอบคุณหลายๆ ที่เสียสละให้พวกเฮาได้นอนหลับ ให้พวกเฮาได้มีแผ่นดินอยู่เนาะ ขอให้ดวงวิญญาณของทหารกล้าทุกนายไปสวรรค์เนาะ สาธุพี่น้องเนาะ เอา จั่งไปพ้อกันใหม่พี่น้อง